ครับ สวัสดีครับ นี่มาขนไม้แล้วแล้วนี่ ดู อืม เก้าสิบปลาย สองสองเที่ยวได้ได้มาหู พันมันได้หรอพันยาก มันติดแค่เขา เขาดึงมามันดึงกลับ ดึงมามันดึงกลับแน่ โอ้ย เนี่ยถ่ายให้พอ อืม สองลำได้ได้มาหู <coughs> ขนแล้ว โอ้เต่งเอาหิมตายอะ ลากกันเหมือนย่างเลยอะ เจียวติ๊กติ๊ก มาเมีย ห้าโมงเจ้าเนาะ ห้าโมงยังมาแจ้งเถี่ย หน้านี่หน้าหนาวกะ มืดเหมือ ตามไฟเมาไง โอ้โห <laughs> ไฟรถซ้ำออก ไฟหน้ารถเขียง ไปตามเอา มาขนไว้ บึดกลับมาหัน หันไว้แล้ว มันผูกมาใส่ออกเลย ผูกรถมาใส่ มาถึงเก็บใส่เก็บใส่เลย เอารถมาตัวมันจ้า บ่ใครเต็มล้ำง่ายๆ ลำหนึ่งก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าเล่มเนี่ยค่ะ นี่เก้าสิบผายเจ็บร้อยอีกนะ เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปด สองลำได้ได้โมโห บึด <coughs> กลับมาหัน กินข้าวกินน้ำแล้ว มาหัน ผูกกระก่อยเอาออก ไม่ได้ถามมัน เจ้าของกลางเถียเลิกแล้ว ไม่ยั้งหนักยั้งน้อยโอ้โห เต้าบ่เต้าหูเจ้าของกลางก็ได้บ่จะใคร ตัดแต่ หนัวเนี่ยหยังหู น้องบ่ได้อยู่หู ไม่นี่แปลงไม่โกนหัน โกนหันมัน หันเป็นบังเป็นบัง เด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่อีกกันเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเกมขอบคุณครับบ๊ายบาย